ประวัติ เกิดวันพุธขึ้น สิบเอ็ด ค่ำเดือน สาม ปีมะโรง พ.ศ. สองพันสี่ร้อยสามสิบสี่ ณ บ้านเขาปุก อำเภอเกาะสมุย สุราษฎร์ธานี เป็นบุตรของนายแก้วนางอ่อนทองเรือง อุปสมบทครั้งแรกเมื่ออายุ ยี่สิบเอ็ด ปี ณ วัดสำเร็จได้ประมาณสองพรรษา ครั้งที่สองอุปสมบทณวัดเดิม มรณภาพคืนวันที่ หก สิงหาคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบเก้า รวมสิริอายุ แปดสิบห้า ปี หลวงพ่อแดงติดโส พแดงเจดีแลสมสออำเภอเกาะสมุยจอ สุราษฎร์งามีบาแอมยูเงินเพนซับ พุทธคุณที่เล่าสืบทอดกันมา พุทธคุณในวัตถุมงคลของท่านเด่นทาง อยู่ยงคงกระพันแคล้วคลาดมหาอุดและเมตตามหานิยม พระดีแห่งเมืองร้อยเกาะ สุราษฎร์ธานี อีกรูปหนึ่งนามหลวงพ่อแดงติโตโสแห่งวัดแหลมสออำเภอเกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานี ซึ่งกิตติประวัติที่เล่าขานสืบกันมาถึงเรื่องราวแห่งอัตโน ประวัติของท่านมากด้วยสีสันยิ่งนัก ดังเรื่องราวที่นางเจี้ยวผู้มีถิ่นฐานอยู่ที่บ้านบางเก่าวันหนึ่งมีเหตุเดินทางไปยังอำเภอขนอม จังหวัดนครศรีธรรมราชนางได้เห็นหลวงพ่อแดงติโตโสบิณฑบาตอยู่ที่อำเภอขนอมครั้นในวันเดียวกันนั้นได้เดินทางไปยังเกาะราบและได้พบหลวงพ่อแดงติโตโสจึงแปลกใจยิ่งนักจึงได้สอบถามชาวบ้านซึ่งต่างยืนยันเป็นเสียงเดียวกันว่าเมื่อเช้าหลวงพ่อแดงติโตโสบิณฑบาตอยู่ที่เกาะราบมิได้ไปที่ไหน หรือเรื่องเดินบนผิวน้ำที่เล่ากันว่าปกติแล้วนั้นหลวงพ่อแดงติโตโสจะเดินทางด้วยเรือซักใบลำเล็กๆของท่านแต่มีอยู่วันหนึ่งขณะที่หลวงพ่อแดงติโตโสกำลังแล่นเรืออยู่กับนายอิ่มซึ่งพิการขาเป๋ขณะที่เรือกำลังแล่นอยู่ระหว่างเกาะกะแตนกับเกาะสมุยเรือของท่านก็บังเกิดล่มจมลงตรงบริเวณนั้นน้ำจะลึกประมาณไม่น้อยกว่าเจ็ดวาหลวงพ่อแดงติโตโสได้ร้องบอกให้นายอิ่มยืนขึ้นปรากฏว่านายอิ่มสามารถยืนในน้ำได้ครึ่งร่างส่วนหลวงพ่อแดงติโตโสสามารถเดินบนผิวน้ำได้ เรื่องราวแห่งปาฏิหาริย์ของหลวงพ่อแดงติโตโสที่ยังคงเล่าขานกันยังมีอยู่อีกหลายเรื่อง ดังเรื่องที่นายชมโอชารสผู้ใหญ่บ้านหมู่สี่ตำบลหน้าเมืองมาแอบจับตามองหลวงพ่อแดงติโตโสที่ชาวบ้านเล่าขานกันว่าสมัยที่หลวงพ่อแดงติโตโสจำพรรษาอยู่ที่วัดน้ำรอบบริเวณรอบมยมกวัดจะมีน้ำล้อมโดยรอบการเดินทางจะต้องข้ามฟากด้วยเรือแต่ปรากฏว่าหลวงพ่อแดงติโตโส ท่านข้ามมาโดยไม่ต้องอาศัยเรือและจีวรไม่เคยเปียกน้ำแต่อย่างใดเลยจึงเป็นที่สงสัยของชาวบ้านยิ่ง จึงเฝ้าจับตามองดูว่าหลวงพ่อแดงติโตโสท่านข้ามฟากมาด้วยวิธีการใด วันหนึ่งผู้ใหญ่ชมโอชารสซึ่งแอบซุ่มเฝ้ามองดูอยู่เห็นหลวงพ่อแดงติโตโสยืนอยู่ริมฝั่งวัดน้ำรอบแต่เพียงพริบตาเดียวหลวงพ่อแดงติโตโสก็มายืนอยู่ทางด้านฝั่งเดียวกับผู้ใหญ่ชม โดยที่จีวรไม่เปียกน้ำเลยครั้นถามไถ่หลวงพ่อแดงติโตโสว่าท่านข้ามมาอย่างใดก็ได้รับคำตอบว่านั่งเรือมาแต่มองไปก็ไม่พบเรือสักลำ หรือเรื่องที่นายจันเพชรศรีได้ประสบพบมาเมื่อครั้งนำอาหารไปถวายหลวงพ่อแดงติโตโสที่วัดแหลมสอเมื่อเปิดประตูกุฏิไปหาพบเห็นหลวงพ่อแดงติโตโสไม่จึงเอาปิ่นโตแขวนไว้ที่หน้ากุฏิแล้วนั่งคอยก็ไม่เห็นหลวงพ่อแดงติโตโสมาสักทีจึงได้ไปปลดปิ่นโตเพื่อนำไปไว้ในกุฏิเมื่อเปิดประตูกุฏิก็เห็นหลวงพ่อแดงติโตโสนั่งอยู่ ครั้นถามท่านก็ตอบว่าไม่ได้ไปไหนนั่งอยู่ตรง อีกรายหนึ่งที่ประสบพบเห็นหลวงพ่อแดงติโตโสล่องหนหายตัวคือนายนอบทวยเจริญและพรรคพวกได้พบหลวงพ่อแดงติโตโสบริเวณแหลมละไมซึ่งท่านได้มาให้คนเลื่อยไม้เพื่อต่อเรือระมาดตัวท่านนั่งอยู่บริเวณปากถ้ำนายนอบทวยเจริญกับเพื่อนๆเห็นจึงขึ้นไปเพื่อจะถามไถ่ถึงควายชนว่าตัวไหนจะชนะเพื่อจะได้ไปแทงพนันแต่พอไปถึงบริเวณที่ท่านนั่งอยู่กลับไม่พบเห็นหลวงพ่อแดงติโตโสแม้จะตามหาทั่วบริเวณก็หาพบไม่ หรือแม้แต่การถ่ายรูปหลวงพ่อแดงติโตโส หากไม่ขออนุญาตท่านเสียก่อนก็ไม่สามารถถ่ายติดรูปท่านได้นับเป็นที่แปลกอัศจรรย์และมีผู้พบประสบมาหลายรายแล้ว